มาดูเรื่องการออกเสียงกันนะคะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาว่า อยากจะให้อาจารย์ช่วยสอนออกเสียงคำที่ลงท้ายด้วย TUTE ค่ะอาจารย์อดัมแล้วก็เป็นไปได้เนี่ยช่วยแถม TUDE ให้ด้วยนะคะ
ได้นะครับเขายกตัวอย่างนะครับคำว่า
มี 3คำ
ก็คือสถาบันนะฮะ Institute Insta ตูดอ๋อไม่ใช่ครับ Institute นะฮะไม่ใช่ตูดนะครับเป็น
บีบ
Institute นะฮะซึ่งหลายคนอาจจะสับสนเพราะว่าปกติแล้วฝรั่งอเมริกันถ้ามีตัว T กลางคำบางทีมันก็จะกลายเป็น
อืม
D ได้นะครับ เช่น
ค่ะ
better นะฮะ better ก็คือ better ไม่ใช่
อือหือ
better นะฮะ better แต่ว่าการพูดว่า
อืม
better ก็ไม่ได้ผิดนะฮะเราพูดว่า better
ค่ะแค่มันดูชัดตั้งใจไปนิดนึง
ใช่ครับ
ค่ะ
I am better than him <gasps> ผมดีกว่าเขานะฮะ No, he is better than me เขาดีกว่าผมนะฮะ
หลงตัว เอง
He is better than me
อันนี้ก็ดูถูกตัวเองไปหน่อย
<laughs> ใช่
<laughs> อะไรกัน
I like to eat bread with butter นะฮะ
ค่ะ
butter ก็คือเนยนะครับ
เนย
นะฮะแต่ว่าทีนี้นะครับถ้าเป็น T U E โทษที T U D E T U D E
TUTE ค่ะ
ไม่ได้ออกเสียงเป็น D นะฮะไม่ได้บอกว่า institute institute
อืม
institute ก็จะเป็นคนผู้ชายนะครับ เป็นพ่อหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใน Instagram นะ
dude
Insta dude oh Insta dude
<laughs> คืออดัมนั่นเอง
yeah, I'm an Insta dude ก็คือเป็นพ่อหนุ่มภายในเวลาสั้นๆ Insta แบบ
อ๋อ
อะไรเงี้ยเพราะว่า instant นะฮะก็คือภายในเวลาสั้นๆนะ instant นะฮะแบบสำเร็จรูปนะฮะ
ค่ะ อืม
Do you like to eat instant noodles ชอบกินอ่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าจำเป็นต้องกินก็กินนะคะ
ก็คือมาม่านั่นเองนะฮะ <laughs> ทีนี้เป็นคำว่า institute ก็ที่บอกสถาบันก็คือ
อืม ค่ะ
if you want to come to Adam's Institute, you are welcome to come anytime นะฮะ
อืม
ก็คือถ้าอยากมาสถาบันของอดัมก็มาได้
ที่อย่างเงี้ยทายอินใช่
ก็มาได้เลยนะครับ ทุกเวลานะครับ โอเค you can come any time แล้วต่อไปนะครับ เอาเป็น tude
ค่ะ
toot ก็คือ tute toot
ที่อืม
tude tude
The
tude ใช่ tude ต่างกันที่ t กับ d ตอนท้ายนะครับ เช่น you have a positive attitude attitude สังเกตนะครับคำว่า attitude ก็ A T T I T U D E ตัว T สองตัวที่ติดกันก็กลายเป็นดอเด็กได้
ค่ะ
attitude ต้องเป็น tude นะครับ ซึ่งบางทีนะครับ ถ้าเราจะพูดว่า he has a tude นะฮะ ก็คือการพูดย่อนะครับว่าเขามี attitude he has an attitude ซึ่ง
ย่อได้ด้วยเหรอคะเพิ่ง รู้นะเนี่ย
a bad ใช่ don't bring your tude this way ฮะอันนี้เป็นสแลงนะฮะก็คือ
ค่ะ
attitude ก็คือทัศนคตินะครับ ซึ่งถ้าเราบอกว่า he has a bad attitude หรือว่าแค่
อือหือ
he has an attitude ก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่ถือตัวนิดนึงนะครับ เป็นคนที่มีทัศนคติที่แบบว่าตัวเองสูงกว่าคนอื่นนะฮะ
อืม ต่อให้ไม่ต้องใส่คำว่าแย่เข้าไปแต่ว่ามีคำนี้คำเดียวก็หมายถึงไปในทางที่ลบแล้ว
ใช่ เพราะว่ามันอยู่ที่น้ำเสียงด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราบอกว่า wow he has got an attitude
อืม
she has got an attitude นะก็คือ
โห
<laughs> โห เขาเป็นคนที่ถือตัวจริงๆนะฮะ
ถือตัวมากอืม
ถูกต้องนะครับ แล้วถ้าเป็นคำว่าfortitude นะครับ ก็จะเป็นความอดทนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นคำที่ถือว่าสูงเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าออกเป็น dude ก็คือว่าไง ไม่อยากบอกว่ามออึงอนะครับ เพราะว่าอยากให้มันสุภาพนะฮะว่าไงเพื่อนนะฮะว่าไงนะฮะก็คือ
ว่าไงเพื่อน อ่า
what's up dude
<laughs> ก็สะกดไปถึงนั่นละ
what's up dude อย่างนี้ได้นะฮะใช้กับเพื่อนผู้ชายได้ครับ
อ่า ค่ะ อาจารย์อดัมก็ได้บอกแล้วนะคะว่าวิธีการออกเสียงคำที่ลงท้ายด้วย tute แล้วก็ tude เนี่ยต่างกันตรงที่ตอนลงท้ายค่ะว่าเป็น t หรือว่าเป็น d นั่นเองค่ะ
That was textbook สังเกตนะครับ ไม่ได้เป็น book นะครับเป็น book book นะฮะถ้าจะไปเบิกเงินก็แทนที่จะเบิกนะครับเป็น
ค่ะ book
book ฉันจะ book เงินนะฮะฉันจะ
ไปเบิกเงิน
book เงินนะฮะโอเคโอ
คุณพูดอย่างนี้เหร้อคะตอนที่คุณเรียนภาษาไทยแรกๆเนี่ย
โอเคโทษครับผมจะไป book เงินนะฮะ
เบิกเงิน
<laughs> กลับมานะฮะก็คือ text book เมื่อกี้เป็น
<laughs> ค่ะ
that was textbook ไม่มีคำนำหน้านะครับไม่ได้บอกว่า
ไม่มีค่ะไม่มี
that was a textbook เพราะว่าถ้าบอก
อือหือ